เล่นอย่างนี้ต้องแชมป์แล้วไหมครับกิเลนผยองของเราติดตามเรื่องในคลิปนี้ครับ เอาแล้วผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะสวัสดีสวัสดีเช่นเคยต้อนรับเข้าสู่ Football Today นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะพูดถึงหลังเกมนะฮะเป็นหลังเกมนานๆทีของเรา ไม่ได้ทุกเกมนะขออภัยด้วยนะครับแต่วันนี้นะฮะเนื่องจากว่ามันมี ผลงานอันยอดเยี่ยมของเมืองทองของเราเราก็จะไม่พูดถึงนะมันก็อาจจะดูยังไงยังไงอยู่นะฮะซึ่งล่าสุดนะครับเมืองทองเล่นในศึกฟุตบอล เอฟ เอ ครับนะครับช้าง เอฟ เอ นะฮะซึ่งก็เป็นการไปเยือนสุโขทัยนะครับถึงถิ่นเลยนะครับซึ่งเสร็จผู้เล่นตัวจริงเมื่อวานนี้เนี่ยเดี๋ยวเราอ่านแบบคร่าวๆของจีโน่เรตเตอรี่นะครับจัดมาในระบบเดิมนะฮะก็คือเหมือนจะยืนหลังสองไม่ก็หลังสามจำไม่ได้ช่างมันมีกิติพงศ์นะครับมีจองอึนนะครับ แล้วก็จะมีทางด้านของสวุฒิไคร่ควรนะครับมีสตาร์จตุรพัฒน์นะครับตรงกลางมีพิชาอุทราครักคำยกนะครับอ่า อ่ามีกรวิทย์นะฮะแล้วก็ปรเมศนะครับหน้าเป้าก็จะเป็นทางด้านอ่ารอยเลนเซ่นนะครับพิชาอ่าโอเคขอบสตราวก็เล่น น่าจะได้เป็นวิงนะครับหลังสามนะสตราวเล่นเซนเตอร์นะครับถ้าจะไม่ผิดนะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยเมืองทองเล่นได้ดีมากๆเลยนะครับก็ถือว่าออกนำก่อนสองลูกเอ้ยนำก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับนาทีที่ยี่สิบเอ็ดนะครับจากปรเมศ หลายวิไลนะฮะแล้วก็ สองศูนย์ จากเมวินลอเรนเซนนะครับนาทีที่ยี่สิบหกหลังจากนั้นโดนตีตื้นมาจากบักโจ้นะครับจอห์นบักโจ้จุดโทษนาทีสามสิบลูกนี้เนี่ยมีการถกเถียงมันไม่โดนนะแต่ว่าก็ตอนแรกก็จะบ่นผู้ตัดสินแต่ว่าพอ เล่นจนจบเกมก็โอเคละนะครับ ซึ่งลูกนี้นะก็มันไม่มี วี อาร์ เนาะสำหรับรายการนี้นะครับ หลัง <coughs> นั้นก็นำออกนำ สามหนึ่ง จากโรบักนาทีสามสิบสามนะฮะจากจุดโทษเช่นเดียวกัน แล้วก็มานำ สี่หนึ่ง นาทีเอ้ยขอไปครับแล้วก็มานำ สี่หนึ่ง นาทีเจ็ดอ่ะสามสิบเก้าจากคาคานะนะครับแล้วก็ครึ่งหลังนำ ห้าประตูหนึ่งจากปรเมศแล้วก็โดนตีตื้นมา ห้าสอง จาก มัตสุอินะครับมัตสุอิน่าจะใช่มัตสุอิ จำไม่รู้จักเหมือนกันนะครับ โอ้ย ก็จบเหนื่อยพูดแล้วเหนื่อยครับแต่ว่าฟอร์มดีเมื่อวานเล่นดีจริงนะครับพ่อ ห้าสอง สองห้า แบบสวยงามเลยนะครับเมื่อวานเนี่ยต้องชมทางด้านกรวิทย์ด้วยนะครับจัดไปสามแอสซิสต์คนเดียวนะครับเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่เล่นได้ดีมากสำหรับกรวิทย์ทัศน์นะครับ แล้วก็หลายๆคนด้วยนะเล่นได้ดีมากๆเลย ซึ่งในรอบต่อไปเราก็ดูนะว่าจับฉลากเจอใครในรอบสี่แล้วนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันเนาะไม่น่าจะจับฉลากมั้งครับน่าจะเล่นตามสายแล้วไหมผมไม่ทราบเหมือนกันไม่ได้ติดตามนะไม่ได้หาข้อมูลเออนะครับก็ติดตามต่อไปด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่น่าจดจำนะจังหวะชิ่งการประสานงานเองระหว่างนักเตะไทยกันเองเนี่ยเล่นได้ดีมากแล้วอีกคนนึงก็คือเมลวินทำให้เห็นเลยว่าเล่นดีจริงๆนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพมาก แล้วก็ถ้าซื้อต่อมาอีกซื้อมาปีฤดูกาลหน้าก็น่าจะไหวนะสำหรับเมลวินนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับจะพูดถึงประเด็นของวิลเลียมป๊อปด้วยนะครับแล้วก็คริสซองโดต่างๆนานาเดี๋ยวค่อยพูดถึงกันนะครับซึ่งวันนี้ก็ ดีใจด้วยนะครับสำหรับแฟนๆเมืองทองแล้วก็ตัวผมเองครับ ตบมือสักนิดหนึ่งครับชม เข้ารอบสี่แล้วนะครับ <laughs> คิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์กันดูนะครับ ก็วันนี้ประมาณนี้ไลค์แชร์ subscribe กันด้วยแล้วก็ติดตามเดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเล่นฟุตบอลถ้วย เอ้ยไม่ใช่ฟุตบอลลีกนัดสุดท้ายนะครับเจอกับนครราชสีมานะครับ น่าจะวันอาทิตย์เนาะไม่น่าเลื่อนแล้วตอนแรกนครราชสีมาเหมือนลุ้นตกชั้นอยู่นะครับแต่สุดท้ายเหมือนจะไม่เลื่อนละนะครับ ประมาณนี้ฮะไลค์แชร์ subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ต้องขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ